แปด ผลไม้เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ผลไม้ที่เห็นตามท้องตลาดซึ่งเรานิยมทานเป็นของว่างกันอยู่แล้วเพราะมีรสชาติอร่อยและยังช่วยให้ผิวพรรณสวยงาม แต่นั้นไม่ใช่ประโยชน์เพียงอย่างเดียวของผลไม้ในบ้านเรายังประโยชน์ของมันแอบแฝงอยู่ ซึ่งสามารถช่วยเพิ่มพลังทางเพศ และช่วยบำรุงเซ็กได้อีกด้วย เป็นที่รู้รู้กันดีว่าผลไม้นั้นมีมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพบำรุงความสวยงามป้องกันโรคภัยไข้เจ็บแต่รู้หรือไม่ว่าผลไม้แต่ละชนิดนั้นมีสารที่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ซึ่งวันนี้มาติดตามกันเลยดีกว่าว่ามีสิบผลไม้ชนิดไหนบ้างที่ช่วยเพิ่มพลังทางเพศ บำรุงเซ็กเติมความสามารถที่คุณคุณฟิตเกินหนึ่งร้อยชนิดไหนมาดูกัน หนึ่ง สับปะรดแกนสับปะรดมีสารกระตุ้นฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นเซ็กในห้างหุ้นส่วนจำกัดผู้ชายให้รู้สึกว่าได้มาอยากมีเพศเพิ่มมากขึ้นเอาเป็นว่ายิ่งกินยิ่งคึกยิ่งยาวแน่สำหรับค่ำคืนนี้ สอง ขนุน สาวๆควรทานขนุนให้ได้วันละสิบเม็ดขึ้นไป เพราะขนุนจะทำให้หน้าอกของคุณอวบอิ่ม และเต่งตึงขึ้นมาได้เพื่อหน้าอกเด้งดึงของคุณ สาม แตงโมการทานแตงโมจะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานเป็นระบบ ช่วยขยายหลอดเลือดทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะได้ดีจนทำให้อวัยวะแข็งตัวได้ดีขึ้น และยังช่วยทำให้สเปิร์มแข็งแรง รู้สึกสดชื่นเมื่อรับประทานกระตุ้นการอยากมีเพศสัมพันธ์ สี่ บลูเบอร์รี่ ผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซี ที่ช่วยให้ร่างกายสดชื่นกระชุ่มกระชวย ปึงปังและยังช่วยทำให้สเปิร์มแข็งแรง กระตุ้นอันทางเพศยิ่งกินยิ่งสดชื่น ห้า อะโวคาโดช่วยลดน้ำหนัก และยังอุดมไปด้วยกรดโฟลิก ซึ่งเป็นสารที่ช่วยเพิ่มความต้องการทางเพศ ช่วยในการเผาผลาญโปรตีนและเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย และยังช่วยในเรื่องระบบไหลเวียนเลือดให้ดี แข็งใหญ่ยาวฟิตต้องอะโวคาโดเลย หก กล้วยแค่เอ่ยชื่อก็นึกถึงหน้าที่ละไม้คล้ายน้องชายของคุณผู้ชายแล้ว แต่นั้นไม่ใช่ประโยชน์ที่กล้วยทำให้ผู้ชายปึงปังแต่อย่างใดแต่จริงๆแล้วกล้วยมีสารอาหารและวิตามินช่วยเรื่องพละกำลังและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ช่วยบำรุงเซ็กได้เป็นอย่างดี และยังช่วยบำรุงกำลังเซ็กได้อีกด้วย เจ็ด ทับทิมขึ้นชื่อเรื่องชะลอแก่ ผิวพรรณสวยงามต้องทับทิมมาเป็นอันดับแรก เพราะอุดมสารต้านอนุมูลอิสระ หลากหลายชนิดที่ช่วยให้น้องชายคุณดูเต่งตึง และยังช่วยให้ระบบหมุนเวียนเลือดได้ดี จนทำให้น้องชายคุณแข็งแรงฟิตปึงขึ้นมาได้ แปด สตรอเบอรี่ด้วยรสชาติที่หวานอมเปรี้ยวนิดๆ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้หนุ่มๆสาวๆหลายคนชอบที่ซื้อมารับประทานกัน แต่จริงของสตรอเบอรี่คือช่วยชวัยและป้องกันการเกิดโรคหวัดและภูมิแพ้ นอกจากนี้มีและยังช่วยผลิตสปิมทำให้โอกาสมีลูกสูงขึ้นได้อีกด้วย รู้แบบนี้สาวๆหนุ่มๆคนไหนอยากมีเจ้าตัวเล็กๆนอกจากจะต้องขยันทำการบ้านแล้ว ก็ให้ขยันทานสตรอเบอรี่ตามด้วย เพราะช่วยเสริมสร้างให้อสุจิแข็งแรงอีกวิธีด้วย